อยากนั่งอยากนั่งอยากนั่งขายของทั้งวันจัดรายการไปเรื่อยๆแบบนี้ทั้งวันน่ะไม่อยากแวะไปที่ไหนเลยอ่ะแต่ดันไปรับปากแท็กภรัณยูไว้แล้วว่าเราจะไม่ทิ้งกันน่ะ คือไปรับปากมาแท็กไว้แล้วไปรับปากแท็กภรัณยูไว้แล้วว่าเออกูจะไปไลฟ์กับมึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ปรากฏว่ากลายเป็นคู่ที่ทุกคนแบบคือแบบมึงจะมารีวิวของไม่มีดร.มัลลิกาไม่มีแท็กก็ไม่ได้คือจะต้องรีวิวในคู่นี้อะไรเงี้ยมึงเข้าใจไหมตอนนี้กูก็เลยแบบว่าเหมือนแบบ แม่ลูกพลัดพรากพี่พี่พี่ชายน้องสาวพลัดพรากที่แบบเหมือนเป็นแบบนึกออกไหมเหมือนแบบ คนหนึงเป็นลูกเมียหลวงคนหนึงเป็นลูกเมียน้อยแล้วก็พลัดพรากจากกันคนหนึงอยู่เชียงใหม่คนหนึงอยู่พะเยาแล้วก็พลัดพรากจากกันเสร็จแล้วก็มาเจอกันอะไรเงี้ยคืออารมณ์ประมาณแบบพี่น้องมาเจอกันน่ะมึงเข้าใจไหมคือแบบ คือมึงเข้าใจไหมตอนเนี้ยเออ แพ็คคู่สนุกดีเออ แฝดสังหารเออแล้วฉันนะอารมณ์อารมณ์เวลาไป อารมณ์เวลาจะเจออารมณ์เวลาคุยกับ คุยกับแท็กภรัณยูเหมือนคุยคนบ้านเดียวกันอ่ะเนาะมันจะมีความสนิทใจอ่ะเออประมาณอย่างนั้นอ่ะแล้วกูแบบคือกูจริงๆทุกคนสองคนไม่เน้นขายแล้วอีรีวิวเนี่ยห้านาทีห้าพันเนี่ยก็ไม่มีอยู่จริงห้านาทีห้าพันเนี่ยกูบอกเลยลูกค้ามาก็ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรแล้วกูก็ไม่ให้ไม่ให้ดร.มัลลิกาคือกูก็บอกว่าอีอีแท็กห้านาทีห้าพันมึงมาดีขึ้นราคาเขาเด็ดขาดฉันสั่งมันว่าอย่างงี้ถ้ามึงจะเอากูไปอ่ะห้านาทีห้าพันมึงห้ามขึ้นราคากับเขาเด็ดขาดเลยนะแล้วมึงห้ามขึ้นราคาแล้วมึงอย่าไปการันตีเอาออเดอร์เขานะถ้ามึงการันตีเมื่อไหร่กูไม่ไปนะเพราะว่ากูไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาคาดหวังออเดอร์แล้วมันกดมันกดดันกูเล่นสนุกไม่ได้แล้วกูไปเหมือนแบบ ดร.มัลลิกาไปกูเหมือนแบบไปปาร์ตี้อ่ะเหมือนไปปาร์ตี้มึงเข้าใจไหมเหมือนไปปาร์ตี้เหมือนพบกันไงถ้ามึงกดดันกูกูไม่ไปนะกูบอกก่อน <laughs> กูบอกงี้เลยบอกงี้เลยห้ามขึ้นราคานะมึงเออถ้ามึงจะจัดยาวนานสักเดือนสองเดือนหรืออะไรก็ตามแต่มึงห้ามขึ้นราคาเขาเด็ดขาด มึงอย่าคิดค่าตัวดาราได้ไหม <laughs> คือประมาณอย่างเงี้ยคือคือแบบว่าคือประมาณอย่างนี้เลยอ่ะเธอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ไปกับแท็กภรัณยูคุ้มคุ้มสุดคุ้มเลยหลายคนเนี่ยไปรีวิวแล้วก็เอาคลิปเนี่ยไปตัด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 ออกแล้วก็ปักตะกร้าปักตะกร้าเยอะมากเลยคนวิวเยอะมากซื้อก็เยอะมากไปต่อยอดได้สบายเลยอ่ะรอแล้วอาจารย์เบียร์โอ้โหรอแล้วอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์เนี่ย ให้ให้อาจารย์เบียร์เนี่ยให้ทางแท็กภรัณยูเขาประสานเขาประสานงานกันเองแต่พวกกูไม่ไปหนองจอกแล้วกูบอกก่อนไกลมากกูไม่ไปนะคะอาจารย์เบียร์ต้องออกมาจากอาสมแล้วก็มา ออกมาจากอาสมแล้วก็เข้าเมืองมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไลฟ์ช่วยขายน้ำพริกแล้วก็ไม่คิดแล้วไม่ต้องไม่เก็บตังค์ด้วยอ่ะมึงกูไม่เก็บตังค์ด้วย กูไม่เก็บตังค์ด้วยกูไม่ไปหรอกหนองจอกกูไม่ไปหรอกเออไกลมากเออเออ มึงไปเลยไปบอกอาจารย์เบียร์ว่ามึงมาตอนไหนก็มาหลังหกโมงเย็นนะให้ประสานกับแท็กภรัณยูแล้วก็ไม่เก็บตังค์ด้วยไม่เก็บตังค์อาจารย์เบียร์ มึงมาเลย แต่มึงจะแต่อาจารย์เบียร์มึงจะมานั่งนั่งบนอาสนะอย่างเดียวไม่ได้นะ <laughs> มึง มึงบอกอาจารย์เบียร์ด้วย เออมึงจะมานั่งบนอาสนะอย่างเดียวไม่ได้นะแต่มึงต้องออกอาจารย์เบียร์ไปบอกอาจารย์เบียร์ว่าคุณอาจารย์เบียร์ต้องออกมาจากอาสมมึงกูไม่ไปอาสมมึงหรอกกูไม่ไป <laughs> อาสมมึงไกลมากกูไม่ไปกูเดี๋ยวกูขับรถหลงกูไม่ไปอาจารย์เบียร์ต้องเข้าเมืองมานะแล้วแล้วอาจารย์เบียร์ มาถึงปุ๊บมึงจะมานั่งเฉยๆอยู่บนอาสนะกูก็ไม่ยอมอ่ะกูบอกก่อนไปบอกอาจารย์เบียร์เงื่อนไขกูเยอะหน่อยมาแล้วกูไม่เก็บตังค์ด้วยห้าพันกูไม่เก็บ ห้าห้าพันจะบอกบอกแท็กไปเลยว่าไม่เก็บห้าพันเรื่องเรื่องสตุ้งสตังไปคุยกับทางแท็กภรัณยูแต่กูไม่เก็บไม่เก็บอาจารย์เบียร์ห้ามเก็บห้ามเก็บตังค์อาจารย์เบียร์ห้าพันกูก็ไม่ให้จ่ายแต่กูจะต้องเอาน้ำพริกไปกินแหละกูแม่กูชอบน้ำพริกกูได้ข่าวมาว่าน้ำพริกอาจารย์เบียร์อร่อยมาก ฉันได้ข่าวมาว่าน้ำพริกอาจารย์เบียร์อร่อยมากกูได้ข่าวมาอย่างนั้นพวกทีมงานแท็กภรัณยูบอกว่าน้ำพริกอาจารย์เบียร์อร่อยมากกูอยากจะรู้ว่าอร่อยยังไง แหมกูอยากจะรู้จริงๆมันอร่อยยังไงวะแล้วหน้าตาไม่น่าจะขายน้ำพริกได้แล้วแล้วอร่อยยังไงหน้าตาไม่น่าจะขายน้ำพริกได้นะ <laughs> หน้าตาเหมือนต้องขายเครื่องสังฆทานอะ แต่ไม่น่าจะขายน้ำพริกแต่เสือกขายน้ำพริกเออ <laughs> กูก็ปวดหัวเนาะ อาจารย์บงอาจารย์เบียร์เนี่ยนะ เออกูก็งงมาก เออแล้วแกเป็นคนที่สมองไวนะมุกแกแพรวๆนะสมองไวมากแล้วกูก็ชอบฟังแกนะเมื่อก่อนเนี่ยฉันฟังแพรรี่ แพรรี่อ่ะ หลวงพี่แพรรี่อ่ะแล้วพอแพรรี่มันออกไปเป็นกระเทยกูก็เลยไม่ได้ฟังคำคมอะไรต่างๆจากแบบนี่เข้าใจไหม เมื่อก่อนฉันชอบหลวงพี่สองคนมาก เมื่อเมื่อก่อนฉันชอบหลวงพี่แพรรี่มากกูชอบมากกูชอบฟังแล้วก็ชอบมีตุ๊กตุนตุ๊กตา prop เยอะแยะไปหมดแล้วก็เป็นพระที่ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ขายนั่นขายนี่อ่ะกูชอบมากเลยชอบแพรรี่มากแล้วก็คำคมเยอะแล้วก็เอ่อวาจานี่แพรวพราววาทกรรมนี่เต็มไปหมดชอบแพรรี่มากชอบแพรรี่มากตลกแล้วก็สนุกกูหัวเราะตลอดเลยกูชอบผ่อนคลายด้วยแพรรี่พอแพรรี่ออกไปเป็นกระเทย <laughs> กูก็เลยแบบยังไงดีวะกูก็เลยไปดูอาจารย์เบียร์ แล้วอาจารย์เบียร์ก็คำคมเต็มไปหมดแล้วก็แบบวอกวากโวยวายด่านั่นด่านี่ด่าแบบนิ่งๆด่าไม่กระตกอกด่าแบบด่าคนแบบไม่สะดุ้งสะเทือนน่ะด่าคนแล้วคนไม่โกรธแล้วก็แบบ ส่วนดร.มัลลิกาคือกูแบบด่าแบบเข้มแข็งด่าแบบเข้มข้นด่าคนแล้วคนอยากจะตบแต่ขณะเดียวกันอาจารย์เบียร์ด่าคนคนไม่โกรธแม่งหัวเราะเหอะอะแล้วกูก็งงมากแล้วงงมากกับการที่อาจารย์เบียร์ บุคลิกไม่น่าจะขายน้ำพริกได้แต่ก็เสือกขายน้ำพริก ใครจะคิดว่าน้ำพริกแกจะอร่อยบุคลิกไม่น่าจะขายน้ำพริกแล้วอร่อย ไม่น่าจะขายน้ำพริกแล้วมันอร่อยไม่น่าจะขายแล้วมันอร่อยคือแม้ขายได้ก็ไม่น่าจะอร่อยนะน้ำพริกแกแต่ปรากฏทีมงานแท็กภรัณยูบอกว่าไปไปถ่ายรายการชิมมาแล้วน้ำพริกอร่อยมาก something like that คือน้ำพริกอร่อย <laughs> กูงง โอเค จัดไปกับทุกคน ติดต่อไลฟ์ติดต่อไลฟ์กับ มัลลิกาคู่กับแท็กภรัณยูเนี่ยให้ไปหน้าโปรไฟล์แท็กภรัณยูเลย TikTok แท็กภรัณยูเออแต่ถ้าเกิดว่าจะติดต่อเพื่อไลฟ์กับดรมัลลิกาเท่านั้นคนเดียว ดรมัลลิกาคนเดียวให้ติดต่อที่บ้านเขียวแอดมหาสุขช็อป ให้ติดต่อที่บ้านเขียวแอดมหาสุขช็อปของดรมัลลิกาซึ่งมันจะอยู่หน้าโปรไฟล์ เออเข้าใจไหม จะมีหลายเวอร์ชั่น จัดไปค่ะทุกคน เอาต่อไป ไลฟ์กับแท็กมีเกือบทุกวันแหละทุกคนวันไหนฉันไม่ว่างฉันก็ไม่ไป <laughs> วันนี้ทำท่าจะไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ไป ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าอ่ะลิปสติกเธอ สบู่แดงสบู่ดำนะเลิศมากสแมนแตนนะทุกคน สบู่ดำแก้สิวสบู่แดงแก้ฝ้านะทุกคนจัดไป อู้ตอนนี้คนซื้อสบู่แดงกันกระหน่ำมาก สบู่แดงซื้อกระหน่ำมาก